เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมนูนำเสนอเย็นนี้ครับ แกงเผ็ดปลาช่อนครับ ใส่พริกแกงนี่ใส่มะแขว่นครับ สูตรใส่มะแขว่นครับหอมกลิ่นมะแขว่นครับนี่ นี่ครับ ใส่ใบกะเพราหอมๆครับ แกงเผ็ดปลาช่อนพริกแกงมะแขว่นครับนี่ใส่ใบกะเพราแกงแบบเผ็ดๆครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆครับ เมนูนำเสนอเย็นนี้ครับ แกงเผ็ดปลาช่อนพริกแกงมะแขว่นใส่ใบกะเพราหอมๆน่าทานนะครับพี่น้องนี่ครับ เมนูนำเสนอเย็นนี้ครับ สวัสดีครับ